ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงนารีรัตน์สุดยอด เป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 5 กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ขอถวายพระพรแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถขอให้พระองค์ทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ขอให้พระองค์มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อยู่คู่กับประชาชนชาวไทยไปอีกนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหารหญิงจุฬารัตน์บัวล้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพลานามัยแข็งแรง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ข้าพเจ้า นักศึกษาวิชาทหารหญิงฐานทิพย์ชูเนื่อง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ขอให้พระองค์มีพระชนชีพยิ่งยืนนานอยู่คู่ปวงชนชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ อยู่คู่กับปวงชนชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหารหญิง พุทธชาติ หนูยิ้มซ้าย
สวัสดีครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นักศึกษาวิหาร ชั้นปีที่ 5 ณรงค์เดช สระกระโทก วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 15 จังหวัดเพชรบุรี ขอให้พระองค์ทรงมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นมิ่งขวัญของคนไทยตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพลานามัยแข็งแรง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 5 หน่วยฝึก นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 15
1 2
สวัสดีครับ